เลียจิ๋มตรงไหนให้ผู้หญิงเสียวครับ
<laughs> ไอ้ น่าจะสอนนะครับวิชาสูติศาสตร์เนาะพวกเธอมีภาพของอวัยวะส่วนนั้นของผู้หญิงอยู่ในสมองกันบ้างหรือเปล่ามีไหม เคยเห็นกันมาบ้างไหมถึงไม่เคยใช้งานเคยเห็นกันมาบ้างไหมนึกตามไปคิดตามไปค่อยๆคิด ถ้าเกิดเรามองไปตรงนี้แล้วเราจะมองว่าตรงนี้เป็น อวัยวะส่วนนั้นผู้หญิง มันเหมือนมีประตูสองบานเปิดออกป่ะมีป่ะ มีประตูสองบานใช่ไหม นะไอเหนือประตูสองบานมันมีอะไรอ่ะ มันมีปุ่มเปิดประตูถูกต้องไหมแล้วก็มีท่อฉี่อยู่อันตรงนั้นใช่ไหมครับอันดับแรกที่จะบอกไว้ก่อนก็คือไอ้รอบท่อปัสสาวะนั้นน่ะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแตะนะอาจจะได้ชิมฉี่โดย ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อใครชอบอะไรแปลกๆนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นนะไม่สำคัญนะอีต่อมาข้างล่างมันก็จะมีเยื่อพรหมจารีนะซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเหลือเท่าไหร่แล้วเนาะแล้วก็ลงมาก็จะเหลือรอบทวารหนักเนาะน้องๆรู้ไหมว่าตรงไหนทำให้ผู้หญิงกระตุกเร็วที่สุด ตรงไหนครับ ตรงรอบทวารหนักกันนะใครกล้าทำไหม แต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆนะไม่จำเป็นต้องทำคราวนี้สอนหลักการมาตรฐานดีกว่าเวลาจะเข้าบ้านใครเราต้องเปิดประตูก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเริ่มแรกขอเจ้าของบ้านก่อนก็ต้อง โดนปุ่มเปิดประตูก่อนเข้าใจไหมนะส่วนเธอจะทำประเภทเวียนซ้ายเวียนขวาอะไรก็เรื่องของเธอนะแต่เวียนให้ได้ที่ดีๆนะครับ อย่าลืมทำให้อุ่นๆด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดทำให้เย็นๆก็กระตุกขึ้นมาเหมือนกันนะจ๊ะหลังจากนั้นแล้วค่อยมาโดนประตูนะแล้วค่อยๆ เข้าบ้านเขาอันนั้นก็จบแล้วนะจ๊ะเอาแค่นั้นง่ายๆนะ